ท่านบิสุส์สมเนธทั้งหลายทะบรรดาญาโยมพุทธบริษัทสำหรับวันนี้ก็ยังเป็นวันที่24กรกฎาคม2527เป็นวันบันทึกเสียงเสียงชุดนี้ทำเป็นหนังสือด,ด้วยเทพชุดนี้เป็นชุดที่จบเล่มของหนังสือเล่มหนึ่งจะได้ไม่โตนักตอนนี้ก็ขอพูดถึงการตายวาระที่สาม วรารดีสามนี่ผมตายอายุเมื่ออายุยี่สิปีเออบวชเป็นพระนานแล้วหลังจากการที่บวชเป็นพระอยู่กับหลวงพ่อปานวัดบานงองโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครเสียยุธยาตอนนั้นมีวันหนึ่งขณะที่ผมไปเรียนนักธรรมกลับมาที่วัดปรากฏว่ามีรูปหล่อพระศรีอาริยเมตรยัย แห่ไปจากวัดไหลที่จังหวัดลบบุรีเอาไปที่วัดวารุงโคแล้วก็ตอนกลางคืนรลางคืนที่สองแลวพอเวลาตีสองแลวงพอปานถ้าไปอยู่ที่หน้าพระพระศรีอ,า,อานกับตาเชิดถึงเป็นลูกศิษย์เป็นคนเมยุมากแล้วแล้วก็ตาเชิดมาปลุกผมขณะที่มาปลุกผมนละปลากรผมตื่นแล้ว เพราะว่าหลังจากที่ผมบวชคารวะปานแล้วถึงเวลาตีสองทุกคืนผมก็ลุกขึ้นจเจริญกรรมฐา,านตามปกติของผม <c oughs> ตามแบบฉบับเพราะว่าการบวชเป็นการบวชเพื่อต้องการจะรู้จักสวรรค์นรกด้วยความจริงและก็ไปเที่ยวสวรรค์นรกให้ได้โดยการตั้งใจไว้อย่างนั้น แต่ก่อนจะบวชก็ไปหาไปพบพระที่มีความสำคัญหลายท่านที่สำคัญจริงๆมีอยูสิบองค์ท่าน,สนแสนดงออกถึงความสามารถเจริญวิกรรมาฐานผมจนผมมีความเลื่อมใสการท่าน,สนแสดงออกไม่ใช่น,นั่งหลับตาให้ดูท่านพูดทุกอย่างที่ผมผ่านมาถูกหมดแต่ละองค์พูดเหมือนกันเหมือนก็ตายเห็นมา ถึงแม้ว่าใน,นขณะอดีตใกล้ปัจจุบันคือการที่จะเดินไปหาท่านเราพบอะไรบ้างบางครั้งก็พบสิ่งที่ประหลาดนั่นก็คือจะไปหาพระก็ไปเจอสาวกลางทางสนิทก็เลยต้องไปพวงอยู่กับพระผู้หญิงประเภทนั้นขกัก่อนเพราะเธอยิ้มแยมแส่มใสคุยสนุกสนานแต่งกำลังใจแล้วก็ไปหาพระ ไปถึงท่านท่าบอกว่าเออก่อนจะมาหาฉันมาถึงก็ตามทางมาเจอขนมหวานเขาจะไม่ชื่นใจไหมพอได้ฟังก็ชอบใจว่าเออพระนี่ท่านรู้จริงๆแล้วต่อมาก็ได้คุยถามท่านคุยกันแล้วก็ถามท่านว่าไปเที่ยวสวรรค์นรกได้ไหมครับท่านบอกนรกสวรรค์มันใ,นใกล้เหลือเกินนี่ ความรู้ของพระจริงๆเนี่ยเขาไม่รู้แค่สวรรค์นรกนะเขารู้ถึงพรหมโลกเขารู้ถึงนิพพานว่าพระจริงๆที่ตั้งใจบวชทพุทธศาสนาต้องรู้อย่างนี้ทุกองคโอ้โหท่านยืนยันถามว่าพระที่ไม่รู้อย่างนั้นมีไหมครับผมเจอมาหลายองค์ท่านบอกไม่รู้ท่านก็บอกว่ามี ธอบอกว่าท่านพวกนั้นไม่ได้ตั้งใจบวชี่ความจริงจังความจริงเมื่อบวชมาตอนแรกอาจจะไม่มีศรัทธาบวชมาด้วยประเพณีคือถึงประเพณีถึงการจะบวชก็บวชบางคนเป็นครววาาลำบากยากแค้นเห็นพระมีความเป็นสุขก็บวชแต่ความจริงเป็นพระไม่มีความสุขจะต้องแสวบหาทุกข์ไว้เป็นปกติพระต้องรู้จักทุกข์ เมื่อท่านธิบายฟังผมไม่ขอพูดมากพูดมากเส็จสุขเศรษฐนานี้ไม่พอก็เลยอยากจะบวชก,กับท่านอยากจะไปเที่ยวนรกสวรรค์ทั้งสิบท่านบอกว่าฉันไม่สอนให้คุณแล้วคุณไม่ยื้คู่ปรับกับฉันก็ถามท่านว่าคําว่าคู่ปรับหมายความว่าอย่างไงเออคาว่าคู่ปรับต้องทําบุญร่วมกันมาแต่ใชก่ก่อนๆจึงจะสอนกันได้ การสอนเบื้องต้นเป็นของลำบากต้องคู่ปรับถ้ามีความรู้มั่งแล้วฉันซ่อมให้ได้อะไรบกพร่องฉันสอนให้ได้มาขั้นสุดท้ายก็ถามว่าใครครับไอจิตศรัทธาอยากจะบวชเพราะอยากไปเที่ยวสวรรค์นรกมันมีมันมัมน,มนมีมาตั้งแต่คราวไปได้ตั้งแต่อายุเจ็ปีมันก็ก้องอยู่เสมอว่าต้องลงนอไปเที่ยวในเมืองนรกได้ตนเองให้ได้ ต้องขึ้นไปหาเทวดาให้ได้ไปที่วีมายขอาเทวดาให้ได้รวมความไม่กล้องอย่างนี้ท่านก็เลยบอกว่าถ้าต้องการจะรู้จริงๆก็หลวงพ่อปานวัดบานองโคที่แต่กุลว่าเธอมีความเคารพนับถือนั่นแหละเป็นคู่ปรับกับเธอถ้าเธอบวชกับท่านศึกษากับท่านไม่ช้าจะได้ก็เ,เคยรู้โษใจกันมารู้ด้านชีวิตจิตใจกันเหมือนเดิม หลังจากนั้นมาเมื่อมาพบพวอปานกะบ,บทเรื่องรายละเอียดอยู่ในประวัติพระปานแล้วนะถ้าต้องการจะรู้รายละเอียดให้ไปอ่านที่นั่นเมื่อบชแล้วหลังจากนั้นเมื่อพบพ่อปานท่านใหนตาเชิดมาตามเวลาตีสองเสร็จเสร็จขึ้นมาผมก็ตื่นแล้วเตรียมตัวจะเจริญพระกรรมฐาน เสียงคนเดินมาหน้าประตูก็แย้มประตูไปดูกำลังคลองสังาติเรียบร้อยกำลังจะนั่งเห็นได้เชิดเก้าแต่เชิก็ยกมือไหว้บอกท่านครับท่านใหญ่เพราะว่าปานนี่เขาเรียกท่านใหญ่ท่านใหญ่นี่มนให้ไปหาที่ข้างหน้าพระศิอาดิยะเมตไตรกลางสลาพอฟังว่าเป็นคำสั่งพ่อปานผมก็ไม่ถามต่อไปคำสั่งต้องเป็นคำสั่ง ครูบาอาจารย์ต้องหวังดีเสมอไปหาท่านไปกราบกราบท่านก็บอกกราบพระสีอานซะเวลากราบลงไปนึกถึงพระสีอาริยะเมตไตรกราบครั้งแรกนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนกราบท่านสองนึกถึงพระสีอาริยะเมตไตรกราบครั้งที่สามนึกถึงปัรดาพระสาวกทั้งหลายที่เป็นพระอรหันต์เวลาที่ผมกราบไปใจผมนึกผมก็เห็นภาพ เพราะว่าการเห็นพระพุทธรูปในอกเป็นระจำนึกถึงภาพอะไรขึ้นมาก็บพบภาพทันทีโดยเฉพาะโดยเฉพาะองค์สมเด็จพปิจนสีเวลาที่ผมกราบพระพ,พุทธรูปความจริงผมไม่เห็นพระพุทธรูปองค์นั้นหรอกผมเห็นพระพุทธเจ้าหลังจากก่อนที่ผมจะตายครั้งแรกเวลานี้ก็ติดตาจิตใจป,ปกติไปไหนผมก็เห็นผมเรื่อยเป็นปกติตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมา เลยเห็นได้ชัดเจนแจ่มใสเวลานี้สวยกว่านั้นแพรวพร่พราเป็นยับพอพงษกราบเสร็จตัวป,ปัก็บอกว่าเธอจงปรารถนาพุทธภูมิอย่างฉันผมก็กราบเรียนนะบอกว่าคนอย่างผมปรารถนาพุทธภูมิไม่ได้ครับวาสนาบารมีว่านับวาสนาบารมีก็ดีความดีก็ดีไม่พร้อมที่จะเป็นพระโพธิสัตว์ และก็ไม่พร้อมที่จะเป็นพระพุทธเจ้าหลวงพ่าปานได้บอกเธอรู้อะไรก็รู้ได้ทําไมไม่รู้อดีตอดีตที่ผ่านมาเนะี่เธอปรัรถนาพุทธภูมินนานแล้วเวลานี้มันก็เป็นเวลาใกล้ใกล้จะบรรลุอภิเษกใกล้จะเต็มไม่ใช่ใกล้บรรลุอภิเษกสมมาทาิพยิญาณใกล้จะเต็มท้องคนปรัปรถันาพุทธฏิยาณต่อ เมื่อท่านว่าอย่างนั้นผมก็ยอมรับท่านบอกให้ปฏิญาณตนปรารถนาพุทธภูมิผมก็ว่าเพราะว่าแล้วไอ้เสียงมันเบาไปหน่อยท่านบอกไม่เอาว่าอย่างฉันให้ชัดเจนแจ่มใสแบบนี้ท่านก็นำนำนผมก็ว่าด้วยความจริงใจหลังจากนั้นท่านบอกอธิษฐานถ้าอธิษฐานก่อนพระท่าข้าพระพุทธเจ้าจะได้มรลุอวิเศษสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระพุทธเจ้าในอดาีตการแล้วขอยกพระศีอานิขึ้นแล้วก็ท่านก,ก็กราบตั้งคุกเขา่าเอาสองมือเข้าประคองแทนพระพระก็ขึ้นพระสีอานีเขายกตั้งเจ็ดคนหรือไปไปคนไปคนหลังหลังไม่ยืดนะหลังงอๆงองององท่านไปคล้องสองมือยกขึ้นแบบเบาๆมันก็ผ่านเบาๆแล้วท่านก็วางขึ้นขน,ขนลงลงแล้วก็วาง เธอบอกว่าคุณยกบังผมก็ยกบังแหะสิทำแบบท่านขี้ตามช้างช้างขี่ก้อนใหญ่ผมขี่ไม่ออกเลยเอามือผมก็หยับเข้ามือลู่พระไม่ขยืนเธอก็บอกว่าเธอวาสนาบารมียังอ่อนลุกขึ้นสองมือจับแท่นพระยกขึ้นเท่านั้นแหละครับยกขึ้นเลี้ยวเลยเบาอยู่ ขึ้นขึ้นลงลง,ลงแบบนะักกิฬลาสองสามครั้งแล้วก็วางวางแล้วก็กลับท่านบอกว่าเธอปรารถนาพุทธภูมิได้เธอต้องเป็นพระพุทธเจ้าแน่ท่านว่าแน่ผมก็แน่กับท่านแต่ใจมันก็ไม่แน่หลังจากนั้นท่านอธิษฐานว่าชีวิตของเธอจะอยู่ไปสกิปีอายุเทา่าไรจึงจะตาย เพราะว่าถ้าอายุเท่าไรตายให้ยกขึ้นถ้ายังไม่ตายยกไ่ขึ้นก็ไล่ไปไล่ไปไล่ไป,ไปพอาอายุยีสิบเจ็ดยกขึ้นเบาเวี่ยงมันก่อนวางแล้วก็กราบพระท่านบอกอายุยี่สิบเจ็ดหมดอายุเถอะถ้าความจริงท่านรู้หา่ว่าท่านจะบอกเฉยๆนี่เราคงจะไม่เชื่อจึงให้ทดลองยกพระสิอ่านดู หลวงพ่อปาในคนเชื่อว่ธาธนูเนี่ยเราวันเวลาตายของท่านท่านบอกลงหน้าสามปี <c oughs> ไปสามปีข้างหน้าวันขึ้นเท่านั้นแรมเท่านั้นเวลาเท่านั้นฉันจะตายแล้วก็ท่านตายตรงเป้งเวลาจะตายจริงๆก็ไม่ได้ป่วยไข้มาสบ,บายนอนครอกๆกก่อนหน้านั้นตอนเช้าเธอะปดเจ้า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 ,จา แต่ประกาศว่าหลังจากเที่ยงวันแล้วฉันจะไม่พูดกับใครใครมีธุระอะไรพูดกับฉันได้ก่อนเที่ยงก็รวมความว่าท่านก็เป็นตามนั้นหลังจากเที่ยงท้งไม่พูดเลยถึงเวลาตนเรกาตีเปล่งวาระแรกหกโมงย็นท่านลืมตาพผลบหลับตาแผลบไปเลยที่ประจรดับพร้อมกันเรื่องของท่านท่านทราบได้ทําไมเรื่องของผมจะทราบไม่ได้ เพราะตาปกติแล้วเรื่องของตัวทราบยากเรื่องของอื่นทราบง่ายหลังจากนั้นมาเมื่อพ่อปานมรณาภาพแล้วอออขอโทษนลวเมื่อปานก็บอกว่าต่ออายุเสียเธอยังไม่ควรจะตายาอายุ27่ออายุ27ปีผมก็นึกในใจว่าถ้าผมตายอายุ27ปีผมก็เป็นพรมเพราะเวลาที่ผมจะเจริญกรบมฐานผมไปพรหมเสมอผมขึ้นไปครั้งแรกพรหม ขึ้นไปบรรดาพวกพรหมกว็วบเงียบเขาจริงวันนั้นไม่เงียบหลอกเจ้าเจ้าเจ้าเ,าเ,าเาพื่อนเก่ามาแล้ว,พวเพื่อนเก่ามาแล้วดีอกดีใจแล้วต่างคนต่างก็บอกว่าพวเาาพื่อนเก่าลงไปไม่ทันหมดอายุพรหม <c oughs> ตั้งใจจะไปบำเพ็ญบารมีกลับตายควนี้ไปอยู่สูงกว่าเดิมผงเข้าใจว่าจากพรหมท่านที่เก่าอาจจะเป็นพรหมท่านที่สิบที่เอ็ดก็ตามเรื่อง <c oughs> ผมไม่เคยนึกว่าไอาเรื่องนี้พรมนิพพานเนี่ยผมจะไปไหนผมเข้าใจว่าผมเป็นพรหมชั้นนี้เมื่อตายแล้วอาจจะเป็นพรหมชั้นโน้นที่สูงกว่าพรหมนี่เป็นชั้นจริงๆความรู้สึกมีเท่านั้นตอนนี้เวลาเจริญกรรมฐา,านผมก็มั่นใจผมคิดเลยบ่าตายคราวนี้ผมจะไปเป็นพรหมผมก็ไปชั้นพรหมชั้นพรหมทุกๆท,ท,ทุกวัน เวลาที่ไปถึงนั้นวิมานก็มีวิมานว่างไม่มีใครเพราะไม่มีนางฟ้าเป็นบริวารถ้ามีนางฟ้ารบริวารชาญแตกแน่ขึ้นไปวิมานเงียบไม่มีใครเลยผมก็ไปนั่งเล่นนอนเล่นเพราะสบายสบายดีไม่ดีตอนหัวค่ำท่องหนังสือทบทวนความรู้เสร็จประมาณสี่ทุ่มผมก็ไหว้พระเสร็จนสมาทานเสร็จ ผมก็กลับมานนอนเวลานอนผมก็รวบรวมใจพุ่งปลาดไปวิมานของผมผมก็เป็นผมเหมือนกันผมก็นอนแข็งที่นั่นปลอนร่างกายมันนอนตามสบายข้างล่างถึงเวลาใกล้ตีสอีกห้นาทีผมก็ลงผมทําอย่างนี้เกือบทุกวันผมยังมีความมั่นใจว่าผมตายเมื่อไรคุจะไปเป็นผมเมื่อนั้นแต่ว่าหลังจากนั้นมาเมื่อพ่อปัน ถ้ต่อ,อยุผมก็ไม่อยากจะต่อท่านบอกไ่ต่อไม่อยากเอาปลามาหนึ่งตัวลอยปลาหนึ่งตัวได้หนึ่งปีผมก็เฉยต่อมาวันหนึ่งท่านซื้อปลามากำมังใหญ่ไม่รู้กี่ตัวตัวเล็กบ้างหลไรมันก็ยักษ์กมังใหญ่มากแล้วให้พระไปตามผมบรไปตามไม่ลิงดำมาที่ <c oughs> พอไปตามมาแล้วท่านก็บอกว่าเอา คุณช่วยปลาไปปล่อยดีนะผมก็นำปลาไปปล่อยผมนึนกว่าปล่อยแทนท่านพอกลับมาล้างกระมังมากระมังมาวางที่เดิมก็ไปกราบท่านแต่ว่าเป็นนามแก่ต่ออยู่แล้ว <c oughs> ปลาทั้งหมดฉันซื้อให้แก่แกอยุยี่เจ็ดต้องไม่ตายผมก็ไม่ได้ว่าอะไร <c oughs> ตายแล้วไม่ตายผมก็ไม่ว่าผมว่าตัดสินใจเผื่อว่ามันจะตายผมก็เร่งรัดกำลังใจของผมเรื่อยๆแต่การเร่งรัดผมไม่น่าไปนั่งหลับตาปีนั่งภาวนาที่ไหนหรอกเวลาจะไปไหนนั่งที่ไหนถ้าไม่มีเพื่อนคุยผมก็เห็นพระผมตลอดเวลาเวลาจะดูสีผมก็เห็นพระก่อนเห็นพระแล้วผมขอพรขอให้จำสื่อได้แม่นๆง่าย และมีความเข้าใจเป็นตลรดเวราก็ารู้สึกมีประโยชน์ <c oughs> ตำราบาลีที่เขว่ายากยากแต่ผมเรียนเขาไม่หมักได้นิดหน่อยอย่างอะไรสังขยาก็ดีอังขยายก็ดีพวกนี้เขาว่ายากผมไม่มีความรู้สึกว่ายากเลยดูตำราแล้วเข้าใจต่อมาเมื่ออยุตดยี 7, ่สิบเจ็ดปีตอนนั้นอยู่วัดประยุรวงศาวาส ก็เรียนบาลีอยู่ในกรุงเทพตอนนั้นเป็นบเรียนแล้วอายุที่เจะเป็นบเรียนแล้วก็มีพระท่านธรรมยาขนาดหนึ่ง <c oughs> ทุกองค์ฉันและรู้สึกว่าสบายผมก็อยากจะมีกําลังร่างกายปลโปรง่งบเขาบ้างแล้วเป็นนักเทศแล้วด้วยก็ขอท่านฉันขอฉันไปไประเดี๋ยวเดียวท้องถ่ายสามครั้งหมดแรง คราวนี้ตามันเริ่มสั้นมาทีหน่อยหน่อยใช้ตาที่มองไกลๆมันเห็นสั้นกันมาสั้นกันมาสั้นกันมาจนทั้งพระกับเนนนั่งกันข้าวสองสามองไม่เห็นพอไปเห็นก็หมดความรู้สึกภายนอกข้างนอกใครจะไปใครจะมาก็ไม่เห็นหมดเขาพูดกันผมก็ไม่ได้ยินหมดแต่ความรู้สึกในขณะนั้น <c oughs> มันเป็นความรู้สึกแตกต่างกับที่ตายมาแล้วคือมันยังไม่ตายจริงอย่างที่ชบบาวบ้านเขาเรียกว่าสลบแต่ความจริงสลบมันไม่มีความรู้สึกไอ้นั่นก็ไม่จะสลบผงเข้าใจว่ากําลังเขาจิตเป็นฌานมากกว่าหากว่าท่านจะถามว่าเป็นฌานด้วยอาการยังไงนั่งเปลืองแล้วเปล่าเลยตอนนี้เป็นการศึกษาน่าจะศึกษามีความเข้าใจไว้นะ ผมไม่ใช่ผู้วิเศษแต่ผมเอาจากจริยาที่ผมประสบมาเองมาเล่าสู่พวกคุณฟังนั่นคือว่าเวลาที่ผมป่วยก็ปกติผมจับเห็นภาพพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาคือพระพุทธรูปทองคำที่ผมชอบแล้วก็ภาพพระพุทธเจ้าที่ท่านแสดงพระองค์ให้ปรากฏหลังจากการบวชวันที่สอง เมื่อปรากฏชัดแล้วว่าหลังจากที่ตายครั้งที่สองก็ได้ภาพนั้นเหมือนกันแต่ดีลาการนั่งต่างกันแต่เหมือนกันจริงๆสวยมากมันจับจิตจับใจเพราะผมชอบสวยๆเวลาเป็นหนุหนม่มๆจะเป็นครวญผมก็ชอบสวยๆเหมือนกันใครสวยผมก็ชอบได้ตอนเป็นพระมานีผมชอบพระพุทธเจ้าสวยๆ วางสาวๆส,ว,ๆสวยเธอเคยไปยุ่งกับแกผมสู้แกไม่ได้ผมเลิกสู้ตั้งใจไม่สู้ตัต้งแต่บทวันแรกก็เลยไม่คิดจะสู้ต่อไปกรรองความวาผมก็ชอบสวยๆเห็นท่านสวยๆภาพสวยมันชอบเห็นท่านทุกวันทุกเวลาเดินพิศนบาพเพาเขาเห็นพระตลอดนั่งอยู่ไม่มีใครโกรเห็นตลอดเวลาดูหนังสวยเห็นท่านอยู่บนหัวผมเลย ผมให้ท่านเอานึกว่าท่านอยู่บนหัวผมจิตใจใสสว่างจำอะไรได้ดีเวลาป่วยไข้ไม่สบายเป็นน้าท้องถ่ายเครื่องแลกผขก็นึกในใจว่าการอย่างนี้มาแล้วเราสู้ได้ว,ว่าเราสู้ก็เลยจับอารมณ์เบาๆผมไม่ทำอะไรหนักผมก็ภาวนาพุทธโธให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว,ว่าโธ ใจก็จับพระ,พร,ะรูปประชมก็องค์สมเด็จพระสัมมาทัธเจ้าที่เคยเห็นชัดมากและพระองค์ก็ส่งแย้มพระโอษ์ไม่เคยพูดต่อมาความรู้สึกภายนอกหมดอารมณ์ภายนอกดับร่างกายไม่รู้สึกตาไม่ได้ไม่เห็นหูไม่ได้ยินแต่มีความรู้สึกกันตัวเองว่าตัวเองอยู่ในร่างกาย สภาพของตัวเองเป็นพรมสยชัดเจนมากสวยงามกว่าเก่ามากแต่ว่าไม่ยังไม่ไปไหนตัดสินใจมีความรู้สึกว่าเราควรจะอยู่และเราควรจะไปอันนี้เป็นเครื่องเตือนใจบรรดาเพื่อนบิณฑษ์สมเนรบรรดาญาโยมพุทธบริษัทว,ว่าลักษณะของการเข้าฌานตายเนะี่ยที่แรกพระพว่าคนเข้าฌานตายต้องลุกขึ้นมานั่งัามา ชักปุบคำแล้วภาวนาตัวตรงความจริงไม่ใช่อย่างนั้น <c oughs> คำว่าชายคืออารมณ์ชิงเขงสมาธิอารมณ์ที่เป็นมหากุศลเวลานั้นผมนึกเบาๆนะผมไม่ทําเครียดไม่ใช่มีมารมตึงเป่งอาการตึงเป่งน,นี่ผมก็ไม่ชอบว่าตึงที่ไรมันไปไม่ได้สักทีต้องใช้อารมณ์เบาๆอยากจะไปไหนก็ไปได้ นี่พอให้ใจเบาๆสบ,บายนึกประจิตเป็นสุขเห็นภาพพระก็สบายพอหมดความรู้สึกภายนอกก็มีความรู้สึกว่าร่างกายเห็นชัดเห็นร่างกายเดิมเนี่ยเหมือนก็ถ้ำใหญ่มากเรียกว่าถ้ายืนต่อตัวสองสามคนไม่เห็นไม่ไม่ไปถึงแล้วก็นึกในใจว่าเราจะอยู่ดีหรือไปดี ก็คิดอีกทีว่าถ้าอยู่ดีกว่าเก่าเราจะอยู่ถ้าอยู่แล้วไม่ดีกว่าเดิมเราจะไม่อยู่เสียเวลาปเปล่าๆ mm. ก็ตัดสินใจไม่ได้หลังจากนั้นก็นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอธิฐานว่าข้าพระเจ้าวควรจะอยู่และควรจะไปไปไหนไปพรมวิมานเห็นชัดแล้วก็บรอากาศเต็มพืชแพลวพราปร,ริยับ เทวดากับพรหมพอดียะเต็มไปหมดสดชื่นเหลือเกินแต่ว่าทุกท่านไม่มีใครกวากมวยเรียกเพียงแต่ว่ายิ้มไข้โคลนให้ดีก่อนไข้โค,คลนให้ดีก่อนท้าสาม,มัดีพรหมมายินก็น,น่าบอกจงไข้โคลนให้ดีจะไปหรืออยู่ไข้โครคนให้ดีผมก็เลยนึกในใจนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าถ้าหากว่าคนอยู่ หรือคนไปถ้าควรจะอยู่ค่อยมีฉับปรนรังสีรัศมีอุปการพุ่งมาเป็นเพดานถ้าหากไม่ยังไม่ควรอยู่ควรจะไปขอเห็นว่าไม่เห็นอะไรปรากฏเลยพอธิษฐานเสร็จก็มีรัศมีอุวการพุ่งมาเป็นแสงรุง่งเป็นเปนดานแผ่อยู่พักหนึ่งหายไปเขาคิดว่าท่านบอกว่าคนอยู่ ถ้าตัดสินใจใหม่ว่าถ้าอยู่ดีกว่าเดิมเขามีทรัรสมีพุ่งมาใหม่จะเป็นรักษัศนวัตรถ้าหากว่าอยู่จะไม่ดีกว่าเดิมจะให้รัศมีพุ่งมาอีกเลยก็ปรากฏรัศมีพุ่งมาใหม่เป็นทักษิณนวัตรสวยสดงดงามมากครู่หนึ่งก็หายไปก็คิดว่าไทยงั้นต้องอยู่เวลานั้นก็ปรากฏมีเทวดาท่านหนึ่งคือพระอินทร์ ตอนนั้นท่านแต่งตัวชุดสีขาวผู้หญิงขาวหมด <c oughs> นุ่งผ้าธรรมดาธรรมดาเป็นผ้าพื้นมีผ้าสบายเฉียงก็สีขาวท่านก็ามามียาก้อนหนึ่งเหมือนก้อนดินเพราะว่าคุณฉันยาก้อนนี้เสียและการที่คุณรับเทศไว้ที่ยวจังหวัดสมุทรสงครามวันมะรืนนี้ไม่ต้องการไม่ต้องให้ใครไปแทนคุณไปเองได้ร่างกายอย่างปกติ รับยาเข้ามาฉันรถเหมือนดินหลังจากนั้นก็มีความรู้สึกตัวเต่งขึ้น <c oughs> แต่เวลาประเดี๋ยวเดียวตามความรู้สึกแต่ว่าเพื่อนพระบอกว่าเวลาสิ้นไปแปดชั่วโมงเศษดีว่าสมเด็จพุทธาจารย์ว่านงท่านเป็นพระที่ควรไหว้อย่างยิ่งเป็นพระที่มีอารมณ์บริสุทธิ์มาก แต่เย็บจะบริสุทธิ์ขนาดไหนนะผมไม่ทราบอย่าถามผมนะผมรู้ของผมคนเดียวก็พอว่าวันนี้ผมไหว้หมดตัวไม่ใช่ว่าจะเพาะมือเระพาะหน้าผากของผมท่านยับยังห้ามไม่คนอื่นมายุ่งกรับร่างกายของผมนั่นดีไม่ดีเขายกขึ้นเชิญตะกอนไปแล้วผมไม่มีสตัง ผมเป็นนักเทศแต่ผมมีตะตานติดกระเป๋าไม่ถึงสิบบาทตลอดเวลาผมเลี้ยงพระเลี้ยงเน,นหมดก็รวมความว่าผมก็รอดตายมาได้เวลานิทรบกรรเป็นการประลองความตายการตายคราวนี้มีประโยชน์ประโยชน์ที่มีการเข้าใจว่าการเข้าฌานตายเป็นยังไงในเมื่อไปดูหลวงพ่อปานที่จะตาย เข้าฌานตายเทงไม่ลุกนั่งเพื่อนอนธรรมดาธรรมดาอารมณ์ปกติเห็นหายใจปกติไม่มีอาการเครียดพึ่งปังทำท่า,ทามันจะเดินสมถะภาวนาวิปัสนาภาวนาเป็นฌานดิง่งไม่ใช่อย่างนั้นแล้วผมเวลานั้นไม่ใช่จะเรียนแบบหลวงพ่อปานเวลามาป่วยไข้ามาสบายผมเกิดความไม่แน่ใจว่าชีวิตผมจะอยู่หรือไม่อยู่ไอ้ผมคิดเสมอนะครับ เวลานี้ยิ่ยงป่วยเวลาที่พูดผมก็มีความรู้สึกอย่างนั้นที่พูดเวลานี้ก็มีความห่วงว่าผมป่วยเป็นปกติเดินก็ส่วนหน้าส่วนหลังหน้าก็หมึกงงทุกวันนับเป็นเวลาสองเดือนเศษมาแล้วยิ่ยงใกล้ระยะเวลาที่จะมานทึกเสียงนี่มันยังเป็นหนักผมก็ไม่ไว้ใจในชีวิตของผม ผมอาจจะคาบเอาสิ่งที่มีความรู้สึกเป็นคุณประโยชน์หนีไปหนี้จากท่านไปเอาไปเมืองผีสมดทรผมเกรงว่าความรู้สึกประเภทนี้จะดีหรือไม่ดีตามคนอื่นนะผมไม่ทราบแต่ผมคิดว่ามันเป็นคุณประโยชน์สําหรับผมก็เลยาดีบขายไว้สะก่อนแทนที่จะกลืนไม่หมดแต่ผู้เดียวเป็นว่าขอให้ท่านหลายพึงมีความเข้าใจ การเข้าฌานตายเขาไม่สภาพแบบนั้นก็ขอทุกท่านเอาแบบนี้ยามปกติตอนเช้ามืดอ,อย่าลืมใช้อารมณ์ของกรรมฐา,านตามที่ท่านจะพึงอํทำได้ใช้กำลังให้ถึงที่สุดแต่อย่าให้เครียดท่านที่ได้มโนยิธิพุ่งกายไปนิพพานก่อนกายไหนนะอธิสมานกาย ลอยให้ใจสบายต่อหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วิมานของเราปวิมานของท่านก็ไดแล้วก็ตัดสินใจว่าร่างกายพังเมอไรเขามาที่นี่เหมือนนั้นแล้ววันนั้นทั้งวันท้ย,ยามว่างมีโยย้งจะเริ่มพระรูปผูชมงกับองค์สมเด็จพระสมรัมมาสัมพุทธเจ้าและโลกคนิพาน์สำหรับท่านีปปฏิบัติในด้านสุขวาปัสสโก ก็จับพระรูปพระโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เคยเห็นก็ใช้พระพุทธรูปแทนองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ลักษณะใดก็ได้จะนึกภาวนาในใจเมื่อไรก็ได้เวลาคุยกับเพื่อนเดินไปมีธุระเราไม่สามารถจะภาวนาได้ก็ใจนึกถึงภาพถ้าต้องการจะทราบต้องการจะพูดกใครนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าเสียก่อน และขอบาร,รมีขององค์สมเด็จพระชินนวรสิ้โปรดโส่งครอ์การสินตัดสินใจถูกต้องและรวดเร็วเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทกำลังใจทุกวันของท่านจะมีความสุขถึงแม้เราจะนไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าคนโสดาภิกทาคานาคารหารันแต่ว่ากำลังใจของเรานนั้นจะมีความสุขสดชื่นผมคิดว่าตายแล้วอย่างเหลววปสวรรค์ได้แน่ แต่ถ้าว่าถ้าอารมณ์แบบนี้สแสดงสัญลักษณ์การเป็นพรม mm. ก็เข้าใจว่าทุกคนก็ต้องไปเป็นพรมแน่นอนอลัลบรรดาสาวกะคุโองสมเด็จพระชินวนวรสัญญาณบอกหมดเวลาหมดแล้วก็ขอ,อยุติวัตเพียงตรงนี้ mm. ขอความสุขสวัสวิส์พิพัฒนมงคลสมบุญณุผลผลจงมีแด่บรรดาธารพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี